สวัสดีครับ GumpTion นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ AE Story อี พี แรกก็ เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนไฟมุม AE ตองหนึ่งกันนะครับผม มาเราไปดูดูกันเลย มาครับผมก็ นี่คือตองหนึ่งของเรา และนี่คือคือของเดิมติดรถนะ ดูสภาพก่อน อันนี้คือไม่ อันนี้คือมันแหงนแล้วนะ แล้วนี่ เขาเอาอะไรทามาไม่รู้นะครับผม เต็นท์เอาอะไรทามาไม่รู้ แล้วก็สภาพนะ นี่ มีรอยร้าวตามการใช้งาน แล้วก็มีน้ำเข้านะ มาดูอีกข้างนึงมาดูอีกข้างนึง ไอ้ข้างนี้เบาหน่อยแต่ก็ มีนี่นี่ น้ำเข้าเหมือนกัน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยน ไฟมุมกัน ก็นี่คือสิ่งนี่คือของใหม่นะครับผม อันนี้ของใหม่แท้นะครับผม เดี๋ยวแกะทุกคนเดี๋ยว ร้อย ของใหม่แท้เปิกศูนย์ ซึ่งผมได้จาก ลุง นะครับผม นี่ กล่องนี่ครับผม โตโยต้า ของใหม่กริบกริบเลย เก่าเก็บพอดีลุงผมให้มา ก็ เดี๋ยวเรามา ปฏิบัติการ ใส่กันครับผม ก็มานะผมขั้นแรกเราก็จะ ถอดกิ๊บตัวนี้ก่อน ก็คือ ในการงัดขึ้นเดี๋ยว ปึ๊บ แล้วก็ ดึงออก อันนี้ผมเปลี่ยนกิ๊บมาแล้วนะ แล้วเสร็จ เราก็จะทำการโยกมันหน่อยขยับมันหน่อยเพื่อให้มัน หลุดร่อง นะ เพราะนี่ เราต้องเอาให้มันหลุดตรงนี้นะครับผม ก็ มันอาจจะ ยากนิดนึงแต่ เดี๋ยวผมขอตัด แล้วกัน โอเคนะผมก็ตอนนี้ผมได้ทำการขยับมันออกมาแล้ว ก็ นี่แล้วเราก็เกี่ยงอีกนิดนึง อ่ะ นี่นะครับผมก็เสร็จ ก็ทำการถอดขั้ว นะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ปิดไว้เพราะว่า ตัวนี่มันหักเนี่ย อ่ะ มันก็จะแน่นหน่อยนะครับผม ขั้วเดิม อ่ะ นี่ฮะ ของเดิมติดรถ สภาพ และนี่ก็คือ นี่ และนี่ก็คือ ขั้วเดิมที่ตัวบิดหักไปแล้ว อ่ะ โฟกัสสิจ้ะ นี่ครับผม หักไปแล้ว ก็ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันนะผมก็ตัดอีกครับผม ก็เดี๋ยวนี่นะผมอันนี้เดี๋ยวเรามาใส่กันก็อย่างแรกเราต้องเอาไอ้ขาบนเนี้ย ให้มันลอดเข้าไปให้ได้ก่อนซึ่ง มันจะมี แง่งตรงนี้อีก ก็ต้องค่อยๆขยับมันนะครับผม อ่ะ นี่มันจะเสียวๆนิดนึงนะครับผม อันนี้คือคือมันเข้าและขานี้เราก็ดูไอ้ร่องข้าง ยึดไฟให้มันตรง อ่ะโอเคนี้ตรงแล้วเราก็ต้องดูร่องนี้อ่ะร่องนี้ไม่นี่มันจะมีร่องนี้ครับผมนี่ นี่มีร่องนี้เราก็ดูให้ตรงอ่ะพอนี้ตรง ยัดเข้าไป ก็ เนี่ยครับผม ประมาณนี้ เสร็จ แล้วก็แค่ ยึดใส่กิ๊บกลับ ตามปกติแค่นั้นก็เป็นอันจบนะครับผมไฟมุมรุ่นนี้เขาจะยึด แค่นี้เลยครับผม ก็มันก็ต้องมีการกดนิดนึงเพราะว่า มันอาจจะนี่หน่อยเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ประกอบเสร็จหมดแล้วแล้วกันนะครับผมนะฮะหลังจากที่เราเปลี่ยน ครบแล้วก็ ที่เห็นอันแรก มันจะเยอะมันจะแหงนลงมาเลยอันนี้มันสนิทแหละนี่ ให้ดู นะฮะ และนี่ก็คือของเดิม ที่ หมดสภาพจากการลบเนี่ยฮะ ของ และนี่โดนเก็บตอนเก็บสีมาด้วยนี่ ไม่สวยแล้ว อันนี้ก็ สภาพขาบนก็พร้อมจะหัก ไม่รู้เมื่อนะของติดรถ ยี่สิบกว่าปี ก็ตามนั้นนะ นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้กดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปแรก จะพูดเพี้ยนๆจะตัดไม่ได้เรื่องหน่อยก็ นั่นแหละครับผม thank you ฮะแล้วเจอกันใหม่รอบหน้า